สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กี้ก็จะพาไปกินข้าวมันไก่ที่ร้านจินข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์นะคะ เราไปกันเลย วันนี้นะคะเราก็จะมากินข้าวมันไก่ร้านดังนะคะ กินข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์ ดูสิทุกคน แพนกล้องมาใกล้ๆ เดี๋ยวจะกินให้ดูแล้วนะ ร้านนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มาแต่เช้าอ่ะ ก็จะไม่ได้กินนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะหมดก่อน ร้านเขาเปิด 7 โมงครึ่งถึงบ่ายโมง อร่อยมาก ให้ดูไก่ทอด กินไก่ทอดนะ กินได้ปะ อันนี้ย่างของคุณสาบ้างนะ อร่อยมาก
พอยัง
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ
ไม่จำเป็นต้องขอ
กินให้ดูหน่อย อร่อยไหมคะ ข้าวมันไก่ทอดเขาก็แบบชิ้นใหญ่ๆ เนอะ เต็มปากเต็มคำ น้ำซุปของเขาก็เป็นสูตรเฉพาะนะทุกคน น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปใส่ผักกาดดอง เข้ากันมากเลยอะ หลังจากที่เราได้กินข้าวมันไก่สิงคโปร์หมดแล้วนะคะ เราก็สรุปได้ว่าไก่ของร้านเขาอ่ะจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแบบเป็นเนื้อเจลลี่นะคะ ส่วนไก่ทอดก็จะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็เขาจะมีโรยหอมเจียวให้เนาะ อันนี้เป็นแบบหอมมากเลย ทีเด็ดของเขาที่ไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นเนาะ ส่วนราคาก็ถือว่าเหมาะสมกับในเมืองนะคะ แล้วก็ลูกค้าเขาก็เยอะพอสมควร ถ้าคุณไปตอนเช้าอ่ะ คุณก็จะเห็นว่ามีคนเต็มหน้าร้านเลย รออาหารก็ไม่นานนะคะ ประมาณ 15 นาที คนที่กินที่ร้านก็คือจดบิลแล้วก็เอาไปให้ตรงแคชเชียร์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทำให้ ตรงเนี้ยเราคิดว่าปริมาณเหมาะสมกับราคานะคะ ปกติข้าวมันไก่จานละ 60 ถ้าพิเศษ 70 และข้าวมันไก่ทอด ธรรมดา 65 พิเศษ 75 ในภาพเนี่ยเราสั่งเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สั่งไก่ทอดเป็นน่องติดสะโพกนะคะ ชิ้นละ 60 กับไก่ตอน ไม่ใช่ไก่ตอนสิ ไก่สับสไตล์สิงคโปร์นะคะ ไซส์ S จาน 120 บาท พอมาพร้อมกับน้ำจิ้มสามแบบนะคะ ในรูป แล้วก็ที่เราให้ดูเลยเนาะ สำหรับน้ำจิ้มสามแบบเนี่ย เราไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ชอบน้ำจิ้มแบบต้นตำรับมากกว่า ก็เลยไม่ได้เอากลับบ้าน อาหารทั้งโต๊ะเรากินสองคนไม่หมดเลยค่ะ ได้เอากลับบ้านมากินมื้อเที่ยงอีก ค่าเสียหายวันนี้ 300 กว่าบาท โดยรวมถือว่าคุ้มจ้า เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินเมนูอาหารจานเดียวนะคะ แบบไม่ชอบไปรออะไรนานๆ หรือว่าหลากหลายแบบเนี้ย คนที่แบบชอบเมนูจานเดียวก็น่าจะถูกใจ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า